สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับจูอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จูก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็บ่นคิดถึงจูนะคะ จูเองก็ดีใจนะคะ ที่ทุกคนคิดถึงนะคะ เทคนิคเลยนะคะสำหรับใครที่ทำ IF ไม่ได้นะคะ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่อยากจะกิน 3 มื้อนะคะ โดยปกติคนเราเนี่ยก็ทำ IF อยู่แล้วนะคะ ก็คือ 12/12 ก็คือกิน 3 มื้อครบ 3 มื้อนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จะนอนยาวไปถึงตอนเช้าเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละนั่นก็หมายถึง IF ด้วยเหมือนกันนะคะ จูอยากให้ใช้เทคนิคแบบนี้สำหรับใครที่ อดข้าวไม่ได้นะคะ เลือกกิน 2 มื้อไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็คือตอนเช้าเนี่ยก็ให้เน้นกินโปรตีนด้วยแล้วก็ข้าวสัก1ทัพพีนะคะ ตอนเที่ยงก็เป็นข้าวสัก1ทัพพีแล้วก็โปรตีนนะ เสร็จแล้วเนี่ยตอนเย็นก็ให้ตัด carb ออกไปเลยนะคะ ตัด carb ออกไปให้กินแต่กับนะคะ ให้กินแต่กับ กินแต่กับแล้วก็เน้นพวกโปรตีนพวกเนื้อพวกไข่นะคะ ถ้าเราไม่มีเนื้อก็เน้นเป็นไข่ก็ได้ซื้อไข่มาอาทิตย์นึงอ่ะอย่าให้ต่ำกว่า 3-4 แผงนะคะ จูซื้อมาแบบนั้นนะคะคือจูเน้นแต่กินไข่นะคะ ตุ๋นบ้างต้มบ้าง เจียวบ้างทอดบ้าง แต่น้ำมันที่เราใช้อ่ะให้เป็นน้ำมันมะพร้าวแท้ 100% นะคะสำหรับทำอาหารนะคะ นี่คือเทคนิคนะคะแล้ว อีกอย่างหนึ่งการกินผักนะคะ ก็ให้เน้นเป็นกินผักสดนะคะ ผักสดบ้านๆเรานี่แหละ ผักตามรั้วตามสวนเรานี่แหละนะ ก็ให้เน้นเป็นกินผักแบบนั้นเอานะคะ เป็นพวกผักที่กินเป็นยาหน่อยก็ได้พวกใบบัวบกมะระอย่างนี้ อาจจะเป็นแตงกวาบ้างถั่วพูบ้าง ถั่วพูนี่อยากให้กินเยอะๆนะคะ เพราะว่าถั่วพู ในถั่วพูเขาจะมีโปรตีนค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนใครที่ ไม่ชอบโปรตีนอย่างอื่น ก็สามารถนะคะ สามารถทานถั่วได้นะคะ จะเป็นถั่วต้มหรือว่าอะไรก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้จูคงต้องไปแล้วนะคะ ก็หายคิดถึงกันหรือยังคะ ผมมาพูดเยอะแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้จูเอาเมนูอะไรมาฝากนะคะ เอาละทุกคนจูก็จะมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะคะ ก็ได้ 57.3 เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกๆวันนะคะ จูก็จะตื่นเช้ามาชั่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอน 11 โมงกว่าๆนะคะ จูก็จะมาชง เป็นชามะนาวกินนะคะ เพราะว่า วันนี้นะคะ จูไม่ค่อยถ่ายเท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่าอาทิตย์นี้ท้องผูกนะ จูก็จะใส่เป็น ชาประมาณ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนประมาณ 20 ml นะคะ แล้วก็เทกลับไปกลับมา 4-5 รอบนะคะ ประมาณนี้เราจะไม่แช่ชานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ชาของเราเนี่ยขมนะคะ เพราะว่าเราอยากจะได้ชามะนาวนะคะ กินชามะนาวลงไปเนี่ย มันจะทำให้เราถ่ายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวลูกใหญ่ไปลูกหนึ่งนะคะ บีบลงไปเลยค่ะทุกคน ใคร hardcore อยากจะกินเม็ดด้วยก็กินไปเลยนะคะ แต่ว่าจูไม่กินเม็ดนะคะ เราก็จะเขี่ยออกนะคะ เม็ดเราไม่เอาเม็ดนะคะ ในเวนี้นะคะ ก็บีบลงไปเลยค่ะ ขี้มือตัวเองไม่เป็นไรค่ะ บีบลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาล erythritol นะคะ ใครไม่รู้จักน้ำตาล erythritol ไป search ดูใน Google นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลสีขาวๆนะคะ ที่เขาใช้แบบคีโตนะคะ อันนี้เลยนะครับ ก็ไม่กระตุ้นอินซูลินนะคะ เสร็จแล้วก็คนๆเข้าไปเลยค่ะทุกคน ก็จะใช้แก้วนะคะ แก้ว น้ำซื้อมาจากเซเว่นนะคะ อันนี้ใส่เลย 22 ออนนะคะ แล้วก็ซวกซวกลงไปค่ะ คนๆคนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาดื่มกิน โอ้ยสุดยอดค่ะทุกคน เปรี้ยว อร่อยมากๆเลยนะคะ ทำให้เราถ่ายดีมากๆเลย หลังจากนั้นนะคะ จูก็จะมา เจียวไข่นะคะ ใส่ผักชะอมนะคะ หรือภาษาอีสานเขาเรียกว่าผักขานะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปประมาณ 3-4 ฟองนะคะ ก็คนๆใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ผงชูรสอูมามิขาดไม่ได้เลยนะคะ กินได้ค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ อย่ากิน2ทัพพีก็แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เป็นน้ำมันสำหรับทำกับข้าวนะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ แท้ 100% สำหรับทำอาหารนะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำมันหมูก็ได้นะคะ แต่ว่าจูว่าน้ำมันมะพร้าวดีกว่านะคะ ก็เลย ซื้อเป็นน้ำมันมะพร้าวแล้วก็เทไข่ลงไปเลยค่ะ เมนูนี้แต่ที่ทำแต่ละวันเนี่ยก็คือกินคนเดียวนะคะ ทุกคนไม่ได้แบ่งใครเลยนะคะ เพราะว่าจูเป็นคนที่ตะกะมากแล้วก็กินเยอะด้วยนะคะ เป็นทำนองนั้นละค่ะ ถ้ากินน้อยๆเนี่ยมันทำให้เราไม่อิ่มนะคะ ทำให้เราตะบะแตกแล้วก็ไม่ค่อยอยู่ท้องนะคะ เทคนิคเลยนะคะ ก็ ถ้าเราไม่อิ่มเนี่ยให้เราเพิ่มไข่เข้าไปนะคะ ระหว่างวันเนี่ยในมื้อนั้นนะคะ ให้กินไข่ไปมื้อละ 3-4 ฟองได้เลยนะคะ ให้กินเป็นไข่ต้ม นะคะ ก็เพิ่มไปได้เลยนะคะอ่ะกลับมาถึงเมนูที่ทำอาหารดีกว่า ก็พลิกไปพลิกมาค่ะ จูทอดไข่ไม่ค่อยเก่งนะคะพลิกไปพลิกมาประมาณนี้นะคะ หน้าตาไม่ต้องเน้นนะคะ เน้นที่เอาแบบ กินแล้วลดหุ่นนะคะ ลดลงได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้กรอบๆหน่อยนะคะ ทอดนานหน่อยนิดนึงนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็แบะแบะกดๆนะคะ ให้ไข่ที่อยู่ข้างในน่ะ มันเยิ้มออกมาแล้วก็ให้มันสุกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จูก็จะมาตำส้มตำค่ะทุกคนเป็นสิ่งที่จูขาดไม่ได้นะคะ ถ้าขาดแล้วเหมือนมันจะลงแดงตายไงก็ไม่รู้ค่ะ ก็ตำใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ใส่พริกพอประมาณ ใครจะใส่ 20 เม็ดก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าจู คงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะแสบท้องนะคะ ก็ตำๆลงไปเพราะว่าจูจะไม่ใส่กระเทียมนะคะ เพราะว่าใส่กระเทียมแล้วมันจะทำให้ส้มตำของเราในจืดนะคะสำหรับปลาร้าเนี่ยจูก็จะใส่เป็นปลาร้าปกติเลยนะคะ ก็ใส่มะนาวลงไปแล้วก็มะเขือเทศค่ะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จูก็จะใส่เป็นนี่ค่ะ สตีเวียนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวจูหมดนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ พอให้หวานปลาแรมปลาแรมนะคะ เสร็จแล้วก็ตำๆค่ะ ต้มตำนี้จำเป็นต้องตำเองนะคะ เพราะว่าไปซื้อคนอื่นเนี่ยมันไม่ถูกปากนะคะ แล้วก็ได้น้อยด้วยนะคะ จูก็เลยจำเป็นต้องทำกินเองนะคะ ก็ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยนะคะ ก็คนๆค่ะ คนให้เข้ากัน ครกนี่ค่อนข้างที่จะเล็กมากเลยนะคะ ตำไปขยับไปค่ะ มันดีค่ะทุกคน ส้มตำเนี่ยถือว่าเป็นสลัดของไทยเราเลยนะคะ เป็น number one สำหรับจูนะ จูขาดไม่ได้เลยแต่ละมื้อเนี่ย จูต้องกินส้มตำนะคะทุกคน ถ้าไม่กินนี่คือแบบเหมือนมื้อนั้นมันขาดอะไรไปสักอย่างในชีวิตไม่มีสีสันค่ะทุกคน มันห่อเหี่ยวเหลือเกินนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เลย น่ากินมากๆเลย ไข่อาจจะหน้าตาน่าเกลียดไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ข้าวก็ประมาณ1ทัพพีนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้คือกินคนเดียวเลยนะคะ ตัดมามื้อเย็นก็เป็นถั่วต้มนะคะ ถั่วต้มนะคะ วันนี้ใส่น้ำกะทินะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครกินถั่วต้มไม่อิ่ม ก็ให้เพิ่มไข่ 3-4 ฟองได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้จูคงต้องไปแล้วค่ะ